สวัสดีครับ Fox Drive Special นะครับ วันนี้ผมพามา preview นะครับรถยนต์ PPV ที่ถือได้ว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตของคนไทยเรานะครับ นั่นก็คือเป็นการเปิดตัว Toyota Fortuner Legender GR Sport นะฮะแล้วก็รวมไปถึง Line Up ของตัว Fortuner ด้วยในรุ่นLeader นะฮะวันนี้ผมขอจะ preview ในรุ่นเฉพาะรุ่นท็อปของแต่ละ รุ่นของเขานะฮะทั้งรุ่น Legender GR Sport แล้วก็รุ่น Leader นะครับตามไปดูกันเลยครับว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะมีการใส่ออปชันอะไรเพิ่มเติมและมีการปรับปรุงเปลี่ยนโฉมอะไรไปบ้างนะครับรวมไปถึงราคาเท่าไหร่นะฮะ นี่แหละครับคือโฉมของ Fortuner GR Sport นะครับตัว Legender GR Sport นะฮะซึ่งก็บอกได้เลยครับว่าสวยงามดุดัน aggressive ในทุกๆมุมนะฮะเราเริ่มจากสีเลยแล้วกันครับคันนี้เป็นสีแดงนะฮะซึ่งก็ต้องเพิ่มเงินนะครับอีก 12,000 บาท เช่นเดียวกับสีขาวเหมือนกันต้องเพิ่มเท่ากันนะครับ 12,000 บาท เราไปดูกันเลยครับว่าตัว Fortuner ตัว Legender GR Sport เนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นปกติยังไงครับ ด้วยราคานะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ 1,899,000 บาทเลยนะครับคันนี้มาดูกันด้านหน้าครับ ในเรื่องของไฟหน้านะครับต้องถือว่าได้ไฟหน้าตัวท็อปนะฮะซึ่งเป็นตัวถ้าสังเกต ในดวงโคมนะฮะจะเป็นโปรเจคเตอร์คู่นะฮะวางเรียงเป็นทางแนวนอน สวยงามตามสไตล์ Design Language ของ Toyota นะฮะแล้วก็นี่ฮะตัว Daytime Running Light สังเกตดีๆครับเป็นตัว L ทั้งหมด 4 ตัวนะฮะเรียงเป็นตับเรียงนะแถวกระดานเลย อยู่บนถนนเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่านี่คือรุ่น GR Sport ที่แตกต่างจากรุ่น Leader นั่นเองนะฮะคิ้วครับก็เป็นสีดำนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะกระจังหน้านะฮะซึ่งตกแต่งแบบสปอร์ตนะตัวคิ้วก็จะตกแต่งด้วยสีดำ นะฮะตัวโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่รวมไปถึงนะเรามาดูของส่วนของการดีไซน์ของกันชนหน้าฮะก็จะมีความสปอร์ตมากกว่าทุกๆรุ่นนะฮะ element นะฮะ จะขลิบด้วยพ่นเป็นสีดำเงาสวยงาม มีไฟ fog light นะฮะที่เห็นตรงนี้ ไฟ fog light ก็จะนี่ฮะให้มาเรียบร้อยนะฮะรวมไปถึง ตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ด้านล่างนะฮะซึ่งเป็นแบบ sequential ด้วยสวยงามนะฮะ นี่เราจะเห็นเลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าดูดุดันแล้วก็แตกต่างจากรุ่นปกตินั่นเอง ไล่มาอีกครับ ก็จะมาดูในเรื่องของล้อแม็กนะฮะ แหมล้อแม็กนี่เป็นขนาด 20 นิ้วเลยนะฮะลายนี้จะเป็นแบบ 5 ก้านคู่นะฮะซึ่งเป็นลายคล้ายๆแบบกังหันลม ซึ่งดูมีความดุดัน นะฮะแล้วก็พ่นเป็นสี bicolor นะฮะก็คือเป็นสีดำตัดกับสีลักษณะเหมือนคล้ายๆไทเทเนียมนะฮะซึ่งมีความหล่อแล้วก็ความดุดันนะฮะยางนี่ก็เป็นของ Dunlop PT 3A นะฮะแหมถือว่าบึกบึนสมกับเป็นตัวท็อปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงนะครับในตัวLegender GR Sport นะฮะก็คือจะได้ช็อคอัพและก็สปริงนะครับซึ่งได้รับการปรับจูน พูดง่ายๆให้ค่า K ที่มีความหนืดมากขึ้นนะครับตัว Shock Up Absorber ก็ให้ความเกาะถนนยึดเกาะถนนมากขึ้นของ GR Sport ในการ setting นะฮะทั้งช่วงล่างด้านหน้าและหลังทั้งช็อคอัพและสปริงเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าได้รับ การปรับแต่งปรับจูนเพิ่มขึ้นด้วยครับนอกจากความสวยแบบสปอร์ตสไตล์ GR แล้วสมรรถนะในเรื่องการยึดเกาะถนนก็คือดีขึ้นด้วยนะครับ ไล่มาเลยครับก็ไล่กันมาก็จะเห็นพวก สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะฮะก็คือจะเป็นสี two-tone นั่นเองหลังคาจะเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีตัวรถซึ่งเท่มากแล้วก็มีตัวกาบบันไดข้างให้มานี่ก็คือว่าสวยงามสปอร์ตฟังก์ชันน่าใช้นะฮะ ดิสเบรกครับ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง ในเรื่องของดิสเบรกครับในรุ่น GR เนี่ยจะดูเท่กว่ารุ่นปกตินะฮะก็จะเป็นแบบ2 pot นะฮะนี่พร้อม paint สีดำแล้วก็มีตัวโลโก้ GR อยู่ด้วยครับแหมหล่อจริงๆนะฮะส่วนจานเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับพร้อมช่องระบายความร้อนครีบระบายความร้อนนะฮะ แหมถือว่าหล่อครบมาจากโรงงานเลยทีเดียว เบรกหลังก็เช่นกันครับนี่ครับเดินมาให้ดูเลยก็จะมีโลโก้ GR Sport นะครับพร้อมเบรกแบบ Single Pot นะฮะ เบรกแบบ Single Pot นะครับสีแดงพ่นสีแดงนะฮะแล้วก็เป็นจานเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะฮะซึ่งก็ถือว่า จริงๆตัวฟิสิกส์ของเบรกเนี่ยคือเหมือนกันครับกับรุ่น Leader นะฮะแต่เพียงแค่ความพิเศษของการเป็น GR เนี่ยคือการพ่นสีคาลิปเปอร์เบรกแล้วก็พร้อมโลโก้ GR นั่นเอง แค่นี้ก็หล่อขึ้นเยอะ ส่วนช่วงล่างหลังนะครับนะฮะอย่างที่หลายคนก็ทราบกันดีนะฮะก็จะเป็นแบบ 4 link นะฮะซึ่งก็ นี่ครับให้ เรียกได้ว่าความสมบุกสมบันในการบรรทุกของแล้วก็ให้การ ยึดเกาะถนนที่การทรงตัวที่ได้มาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะฮะ ไล่มาต่อครับในทางด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายเราก็จะเห็นครับไฟนี้เป็นแบบ LED นะฮะ LED ซึ่งมีความเขาเรียกว่าดีไซน์ใหม่ให้เกิดความเขาเรียกว่าดู aggressive แล้วก็ดูความสวยงาม ตรงขอบดูดีๆนะฮะพวกขอบเนี่ยจะรู้สึกว่ามีการรมดำ ผมว่ามันดูสปอร์ตขึ้นเยอะนะ แล้วก็ badge GR แหม badge ตัวนี้สวยมาก คนที่ชอบ GR Sport เนี่ยบอกเลยว่า badge ตัวนี้ติดมาให้นี่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกว่าพิเศษ พิเศษของความเป็นเจ้าของนะ แล้วก็รวมไปถึงสติ๊กเกอร์ ครบรอบ 60 ปี Toyota นะครับ ด้านหลังครับดีไซน์ที่จะแตกต่างจากตัว Leader ตัวปกตินี่ก็คือกันชนท้ายนะฮะที่มีความสปอร์ตนะฮะตัดดำ มี diffuser ตรงกลาง ซึ่งให้ความที่ดูแล้วรู้สึกว่า เหมือนมีการตกแต่งมาชัดเจนนะฮะว่าสวยงาม แล้วก็สิ่งที่แตกต่างส่วนตัวที่ผมชอบนะก็คือตัวคิ้วคาด ฝากระโปรงหลังเนี่ยฮะ ซึ่ง paint เป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลย ผมมองว่าดูเท่และสปอร์ตกว่าที่จะคาดด้วยพวกโครเมียมนะฮะ แล้วก็มีฟอนต์นะฮะตัวหนังสือแบชที่เขียนกันว่า Fortuner อันนี้ก็รู้สึกว่าดูแล้วมีความสปอร์ตและดูมีความเป็นรถยุโรปไกลๆ สวยงามครับสำหรับภายนอกนะฮะก็บอกเลยว่าคงถูกใจ คนที่ชื่นชอบ Toyota Fortuner รุ่นท็อปนะครับ ในรุ่นนี้คือ Legender GR Sport ตกแต่งเสร็จสรรพ จากโรงงานเลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามเป็นอารมณ์สปอร์ตดุดัน มากกว่าทุกรุ่นนะฮะเป็น Top of the Line ของ Fortuner นั่นเอง นี่ เราเดินวนให้ดูอีกทีหนึ่ง เท่มาก โอเค จบในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ เรามาดูในตัวของ Legender GR Sport กับการดีไซน์ภายในที่เรียกได้ว่าผมว่าขาซิ่งขาสปอร์ตเนี่ยชื่นชอบแน่นอน ตามมาดูกันเลยครับ นี่ครับ คือภายในของรถ PPV นะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสปอร์ตขึ้นทุกวันนะฮะของตัว Legender GR Sport ถามว่าแตกต่างยังไงโห ตั้งแต่การตกแต่งภายในแล้วครับ เน้นโทนดำหมดนะฮะดุดันสปอร์ต ตัดเย็บด้วยสีดำนะฮะหนังสังเคราะห์นะฮะแล้วก็ตัดด้วยด้ายแดง ซึ่งเพิ่มอารมณ์อะดรีนาลีนแบบสปอร์ตชัดเจนนะฮะเด่นมาก ๆ เลยก็คือเบาะคู่หน้าครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับที่ปรับได้ถึง 8 ทิศทาง พร้อมตัดเย็บด้วยหนังนะครับหนัง PU คุณภาพสูง แล้วก็แบชโลโก้ GR ครับหล่อๆนะฮะที่หัวหมอน headrest นะครับแล้วก็รวมไปถึง stitching สีแดง นะครับตัวเบาะเนี่ยพยายามจะออกแบบให้รู้สึกว่ามีอารมณ์แบบสไตล์เหมือนเบาะแบบ sport seat นะฮะซึ่งเป็นการโอบกระชับนะฮะในเรื่องของโอบกระชับในส่วนเอว แล้วก็ส่วนสะโพกปีกจะค่อนข้างดูสูงตั้งชันมากกว่ารถยนต์ PPV ปกตินะฮะรวมไปถึงการใช้วัสดุฮะซึ่งตรงนี้เท่าที่ผมสัมผัสแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนเป็นผ้าสังเคราะห์ที่ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับ พวกหนัง Alcantara นะฮะแต่จริงๆแล้วไม่น่าใช่ แต่คิดว่าเป็นผ้าสังเคราะห์ที่ให้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับมีการเจาะรูข้างในเป็นสีแดงด้วยฮะสวยงามมากนะฮะนี่ให้อารมณ์สปอร์ต พนักพิงนะฮะด้านในจะเป็นการใช้วัสดุอย่างที่ว่านะครับที่ให้อารมณ์เหมือนหนัง Alcantara นะฮะแล้วก็ที่รองนั่งนะฮะก็จะใช้วัสดุเหมือนกันเพื่อทำให้รู้สึกว่ากระชับและไม่ลื่นนะครับส่วนปีกเบาะนะฮะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะมีลักษณะมีความ ตั้งชันนะฮะทำให้รู้สึกว่าบีบน่องบีบเอว ให้ความรู้สึกกระชับแนวรถสปอร์ตนี่ครับ8ทิศทางนะฮะเบาะนั่งดูนะครับ เดินหน้า 1 ถอยหลัง 2 ครับ ยกเบาะสูงทั้งตัว 3 4 ทิศทางนะฮะแล้วก็ยกในส่วนของหัวเข่า นี่ฮะนี่ครับ 6 นะครับ แล้วก็ 7 ทิวเอ็นนะฮะ แล้วก็ผ่อนคลาย 8 ทิศทางทั้งคู่หน้าเลย ทั้งคนขับและผู้โดยสารแม่ถือว่าจัดเต็มครับจัดเต็ม ก่อนที่จะเข้าไปนั่งนะฮะ ดูครับ การตกแต่งของตัว GR Sport นี่ถือว่าจัดหนักมา ผมว่า detail มันมีเยอะ กับบันไดนะฮะสแตนเลสนะฮะที่เขียนว่า Fortuner พรมนะฮะพรมเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยก็คงไม่ได้ว่าถูกอะไรมากนะคันนี้ถ้าจะพรมนี้จะไปซื้อเพิ่มก็ต้องจ่ายค่อนข้างสูงอยู่เนี่ยฮะพรม GR นะฮะจากโรงงาน นี่ฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับเป็นอลูมิเนียมนะฮะมีการยึดด้วยปุ่มยางเพื่อกันลื่นนะฮะอันนี้ถือได้เลยว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเขาเนี่ย เพิ่มความสปอร์ตสมกับราคา สวิตช์ Start Stop นะฮะเป็น GR Sport สวยงามเหมือน Toyota GR86 เลยเนี่ยอารมณ์เท่มาก พวงมาลัยเรามาดูกัน พวงมาลัยครับ ผมว่าดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยงามมากนะฮะรูปทรงพวงมาลัยก็มีการ refresh ในการดีไซน์นะครับเป็นแบบ multifunction นะฮะเป็นแบบ 3 ก้าน นะฮะตัวพวงมาลัยนี้ก็หุ้มด้วยหนังลักษณะหนังสังเคราะห์นะฮะแต่ให้ความรู้สึกดี ที่จับประมาณ3นาฬิกา9นาฬิกานะฮะตำแหน่ง9นาฬิกา3นาฬิกาเป็นแบบ perforate เจาะรูไว้เพื่อเกิด grip แล้วก็มี center marker นะฮะ12นาฬิกาซึ่งคลิปเป็นสีแดง ให้อารมณ์สปอร์ตแล้วรวมไปถึงการตัดเย็บนะฮะตัดด้ายแดง นะฮะตัดกับสีพวงมาลัยที่เป็นสีดำแล้วก็ตรง ก้านกลางนะฮะของพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีโลโก้ GR นั่นเองเนี่ยหล่อสวยงาม เท่มากๆนะฮะลองเข้าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ลองเข้ามานั่งดู ขอกด นี่ครับหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นโลโก้ GR ด้วยนะครับบ่งบอกความพิเศษนะฮะของคันนี้นะฮะ ฟึบ นี่ หน้าปัดยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะฮะแล้วก็ตรงจอกลางยังเป็นแบบ เขาเรียกว่าบอกข้อมูลทางดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบ จอ TFT นะฮะ ส่วนจอนี่ครับ Entertainment กลางนะฮะจอกลางมีขนาด 9 นิ้วเลยนะครับแล้วก็เป็น Touch Screen นะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ตามมาตรฐานของ Toyota นะฮะซึ่งก็ รองรับ Apple CarPlay นะฮะแล้วก็ Android Auto นะครับทุกอย่างนะฮะ รองรับหมดนะครับนี่ครับ นี่ โอเคส่วนแอร์เป็นแบบ น่าจะ2โซนนะครับ2โซน ครับ2โซนนะครับ ส่วนนี่ครับคันเกียร์นะฮะก็สวยงามแล้วก็เป็นการตกแต่งของคอนโซลกลางเนี่ยโอ้ผมว่าถือว่าใช้ได้นะเป็นวัสดุ เป็นแบบสังเคราะห์นะฮะแล้วก็เป็น texture ลายแบบคาร์บอนไฟเบอร์แบบ dry carbon นะสวยเท่ดีแล้วก็มี cup holder อยู่ตรงนี้ใช้ได้ นี่ wireless charger มีมาให้นะครับในช่องในนี้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็โหมดการขับขี่ครับสวิตช์โหมดการขับขี่เนี่ยจะอยู่ตรงหลังคันเกียร์นะฮะ มีให้เลือก 3 โหมดก็คือ Eco Normal แล้วก็ Sport นะฮะ แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ก็คือปุ่ม เปิดปิดระบบ VSC ระบบตัวช่วยการทรงตัวนั่นเอง ส่วนเบรกมือฮะ <laughs> ยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกมือแบบกลไกอยู่เลยนะครับนี่ครับ เย็บด้ายแดงนะฮะกับหนังสังเคราะห์นะครับ ก็เป็นอารมณ์ที่ดูคลาสสิกกันไปนะฮะ ตรงนี้ครับก็จะมีแบชที่บอกว่าเป็นรุ่น Fortuner นะฮะ ตัดเย็บด้วยหนังสังเคราะห์แล้วก็ด้ายแดงนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าเป็น PPV ที่ให้ความรู้สึกว่าหรูหรา รุ่นนี้นะครับมีเกียร์ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยด้วย ซึ่งผมมองว่าได้inspire การออกแบบ แป้นเกียร์เนี่ยฮะตัว Paddle Shift เนี่ยผมว่าน่าจะเอามาจาก Lexus นะ ก็ดูแล้วสวยงามดี ผมว่าโอเคนะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ดูโอเคมากๆคันหนึ่งนะฮะ ส่วนเครื่องเสียงฮะไม่ธรรมดานะ เจ้าตัว Legender GR Sport เนี่ยนี่ครับ JBL เลยนะฮะ มีแยกลำโพง tweeter นะฮะ ไว้ที่ตรงเสาของ ประตูนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ มี mid range นะฮะ ลำโพงขับเสียงกลางนะครับ mid range ของ JBL เป็นแบบแยกชิ้นนะ ผมว่าเสียงน่าจะใช้ได้เลยแหละแหมไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็มีซับวูเฟอร์อยู่ทางด้านล่างของประตู เสริมกันนะฮะแหมแยกแยะมิติเสียงเอาว่า ผมว่าน่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ให้เครื่องเสียงที่คุณภาพเลยทีเดียว เรามาดูภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะโหมีพื้นที่legroom headroom บอกได้เลยว่ากว้างขวางแล้วก็การตกแต่งการเย็บนะฮะเบาะนะฮะก็ใกล้เคียงกับแบบด้านหน้านะครับ ที่เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็ตัดด้ายแดง แล้วก็ตรงส่วนของตรงกลางเนี่ยเป็นการใช้วัสดุสังเคราะห์ที่ให้อารมณ์เหมือนกับหนังอัลคันทาร่านั่นเองนะฮะนี่ครับด้าน มีที่วางแขนให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมกับที่วางแก้วโอ้ถือว่าดีครับเป็นกลไกพับเก็บได้ แข็งแรงทนทานดีนะฮะส่วนด้านหลังนี่เท่าที่สังเกตนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับช่อง USB นะฮะ โอ้ USB Type C นะฮะให้ 2 ช่องเลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ชาร์จแบตได้ เล่นมือถือสบายนะครับ ดีมาก ๆ แล้วก็มี power outlet อยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วนตรงนี้อาจจะเป็นช่องใส่ของใส่อะไรได้นะฮะพรมครับให้มาเป็นแบบ GR Sport เช่นกันครับ สวยงามมาก แล้วก็ตรงที่เด็ดที่ผมมองว่าถือว่าดีนะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าไงใช้งานได้คล่องนะครับ ก็คือสลักที่เราสามารถพับเบาะแล้วก็เด้งเก็บได้เลย นี่ครับ โป๊ะทีเดียวแม่ สามารถทำให้ก้าวขึ้นไปนั่งข้างหลังที่นั่งหลังนะฮะ ในตำแหน่งที่ 6 กับที่ 7 ได้สบายๆแม่ถือว่าดีนะเป็นกลไกที่ใช้งานง่ายนะฮะหรือจะเป็นอารมณ์แบบพับลงมา ไว้เฉยๆแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอลองเข้าไปนั่งดูนะครับโอเคฟึบฟึบโอ้ นั่งได้ เรียกได้ว่ายังไงดี นั่งได้สบายมากเลยนะครับ รู้สึกว่าตำแหน่งนั่งก็ตามเขาเรียกว่า layout ของทาง Fortuner นะฮะจะมีค่อนข้าง layout ที่ว่าขึ้นมานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเบาะเนี่ยสูงนะครับ headroom จะเหลือบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเหลือนะฮะแต่สำหรับคนที่ตัวสูงมากๆอาจจะนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมถือว่านั่งได้โอเคนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ที่สามารถปรับได้เลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปรับแรงลมแอร์ได้นะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหมือน 3 โซนนะครับ นี่ครับแอร์จะอยู่ตรงนี้ ซ้ายขวานะฮะแล้วก็ปรับแอร์อยู่ตรงกลาง ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ Fortuner Legender ตัว GR Sport นะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายแบบ Kick Sensor นะฮะแล้วก็เป็นแบบ Hand Free เดี๋ยวเราลองมาดูครับกุญแจอยู่กับผมแล้วว่าเตะเปิดเตะปิดเขาจะทำได้ประมาณไหนนะครับ โอเค <laughs> แต่รุ่นนี้มีแบบ Kick Sensor นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตัวกดอยู่ด้านนี้นะครับสำหรับการปิดนะครับ นี่ฮะ Kick Sensor มีนะครับอันนี้นะครับ ดูได้เลย แต่ดูวิธีเตะเปิดเตะปิดเขาแล้วกันครับ ว่าต้องห่างประมาณเท่าไหร่ยังไงนะฮะนี่ครับ50 เซนระยะเข้าไปนะฮะแล้วเตะ เข้าไปยังไงสูงประมาณอะไรยังไงลองดูครับ โอเค ส่วนด้านท้ายครับ นี่ครับ ก็อารมณ์ด้านท้ายเขานะฮะก็ ถ้านะฮะ เรามาดูอารมณ์ด้านท้ายเขานะครับ ก็ถ้าพับเบาะขึ้นมาแล้วเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะฮะก็ลองดูลองดึงไปเลยครับ โอ้พับขึ้นไปเลย เด้งขึ้นไปเลย โอ้เดี๋ยวใหม่นะฮะขอลองดึง นี่ครับ ดัน ดึงไปครับ เด้งปุ๊บปั๊บได้สายมาก็ไปเกี่ยวเอา ก็เหมือนตัวเดิมอะครับ เป็นทั้งระบบกลไกที่ออกแบบได้ ผมก็ว่าโอเคนะ ก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างที่ทุกคน รู้จักตัว Fortuner ดีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ จะนั่งก็ได้ จะเก็บของก็ดี มาดูในเรื่องของขุมพลังกันดีกว่านะครับสำหรับ Fortuner Legender GR Sport นะครับในรุ่นท็อปเลยนะฮะเป็นรุ่นแบบ 2.8 ลิตรนะครับก็คือดีเซลเทอร์โบนะฮะ4สูบนะครับ 2,755 ซีซีนะฮะตัว Top of the Line ของเขาเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นเครื่องเทอร์โบนะฮะเป็นเทอร์โบแบบ VN Turbo 1GD FTV High นะฮะซึ่งก็มี เส้นผ่าศูนย์กลางของกระบอกสูบอยู่ที่ 92มิลลิเมตรคูณที่ 1ช่วงชักจะอยู่ที่ 103.6มิลลิเมตรนะฮะรีดม้าที่สูงสุดนะฮะโอ้โห 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะฮะที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาที ก็เรียกได้ว่า torque มาตั้งแต่รอบเขาเรียกว่าสกิดนิดเดียว torque มาเต็มเลยฮะความแรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันก็ถือว่าเร่งอัตราเร่งต้องว้าวพอสมควรนะฮะ ใช้ระบบส่งกำลังนะครับเป็นแบบเกียร์ออโต้ 6 speed นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะอันนี้ก็ถือได้ว่าจัดเต็มนะฮะสำหรับตัวท็อปนะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะส่วนถังน้ำมันเนี่ยจะมีขนาด 80 ลิตรนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก็คือดีเซลเหล่านี้เองนะฮะ อันนี้ก็สำหรับคอที่ชอบความเขาเรียกว่าสุดนะฮะก็ต้องจัดเจ้าตัวจัดเต็มตัวนี้ไปเลยครับตัว Fortuner Legender GR Sport โอเคครับ จบตัว GR Sport ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Legender ตัว GR Sport นะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมขอพามาดูเขาเรียกว่ารุ่นรองนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากกว่านะครับเพราะด้วยราคานะครับแล้วรวมไปถึงออปชันเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือคันข้างหน้าผมนี่นะฮะ นี่ครับ Fortuner Leader นะฮะ รุ่นที่โชว์นี่นะฮะจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะซึ่งจริงๆก็จะมีตัวขับ 4 เช่นกันนะครับ จริงๆผมขอพูดในสเปคของตัวขับ 4 เลยละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วไม่แตกต่างกันกับคันที่โชว์นะฮะนี่ครับ Fortuner Leader นะฮะซึ่งได้รับการ Facelift นะฮะเรียกได้ว่าอย่างนั้นนะฮะก็จะมีความ ลดทอนลงบ้างเมื่อเทียบกับตัว Legender GR Sport คิ้วดำใกล้เคียงกัน แต่สังเกตตัวดวงโคมฮะผมมองว่าก็สวยไม่แพ้นะ ดวงโคมเนี่ยเป็น ตาภายในเนี่ยดูดำดุเลยนะฮะ แล้วก็มีเส้น Daytime Running Light ที่วาดเป็นกราฟิกสวยงาม ส่วน ตัว LED projector เนี่ยก็จะเป็นเหลืออยู่แค่ดวงโคมเดียวนะฮะเป็นเท่านั้นเอง แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าผมว่าสวยไม่แพ้นะฮะ ไล่ลงมาครับตรง fog lamp เหมือนกันนะฮะ แต่การ trim นะฮะการตกแต่งการใช้วัสดุนะฮะตรงเบ้าของ ตัว fog lamp เนี่ยยังเป็นพลาสติกนะฮะซึ่งไม่ได้พ่นสีนั่นเองก็อาจจะดูแล้ว basic ไปนิดนึง ส่วนกันชนนะดีไซน์ผมว่าก็ดูมีความใกล้เคียงแตกต่างกัน element เล็ก ๆ น้อยๆเท่านั้นเองนะฮะก็paint สีเป็นสีดำเงาสวยงามนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โดยรวมผมมองว่าน่าจะขายดีนะฮะคันนี้เนี่ยคันที่โชว์เนี่ยเป็นรุ่นขับหลังนะครับ อันนี้ย้ำราคาประมาณ1,400,000 บาทแต่ผมเล่าลงราคาแบบเป๊ะๆให้ดู ส่วนตัวท็อปของ Leader เนี่ยจะอยู่1.5 ล้านกว่าๆซึ่ง ในบรรดานักวิเคราะห์นะฮะแล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนทั้งหมดก็มองว่ารุ่นนี้แหละจะเป็นรุ่นที่ทำตลาดขายดีของตัว Fortuner โฉม Facelift นั่นเองนะฮะ ด้านหน้าดีไซน์เนี่ยผมว่าก็ดูแล้วแตกต่างเล็กน้อยนะฮะแต่ ส่วนของตรงส่วนนี้ก็จำได้ว่าถ้าเป็นของ Legender นะฮะตัว GR Sport ก็จะมีเบลดคาดกลางแต่ตรงนี้จะไม่มีเท่านั้นเอง แต่ผมว่าไม่ได้เยอะมากส่วนไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ไฟ daytime นะฮะก็จะมีอยู่ด้านล่างเช่นกันสวยงามนะฮะ ไล่มาดูต่อครับล้อแม็กเนี่ยผมมองแล้วลายใกล้เคียงกันเลย นะฮะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เป็นแบบ5ก้านคู่นะฮะแต่รู้สึกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเล็กกว่า นะครับนะเพราะว่าตัว GR Sport จะเป็นขอบ 20 นิ้วนะฮะ ส่วนคันนี้นี่ ขนาดของล้อแม็กจะมีขนาดเล็กกว่าแต่ลายดูใกล้เคียงกันนะฮะแต่จริงๆก็ไม่เชิงเหมือนกันทีเดียวแต่ลักษณะการออกแบบใกล้เคียงกันนะเป็นแบบ bi-color เหมือนกันนะครับก็คือ paint สีข้างในเป็นสีกาไฟแล้วก็ปัดเงาตรงขอบด้านนอกนะฮะ ก็แม็กขอบ 18 นิ้วจริงด้วยครับด้วยยางมิชลินนะฮะเป็นแบบ 265 60 R18 ส่วนคาลิปเปอร์เบรกครับ เป็นแบบ 2 pot นะฮะแต่ไม่ได้มีการ paint สีนะครับแล้วก็จานเบรกมีช่องระบายความร้อนนะฮะส่วนไล่ต่อมาเลยครับหูกระจกครับก็ได้ รับการปรับแต่งใหม่นะใช้หูกระจกเหมือนคล้ายๆพวก Toyota Corolla Cross นะฮะแล้วก็มีฝัง ตัวไฟเลี้ยวให้ด้วยกล้องได้เป็นแบบ 360 ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่น น่าจะเป็นรุ่น G นะฮะรุ่น V น่าได้เช่นกันตัวนี้คือเป็นรุ่น V นะฮะก็ได้ด้วยรุ่น G ก็ได้กล้อง 360 ซึ่งก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่ช่วยให้การใช้รถเวลาขับเข้าที่แคบหรือที่จอดรถทุกวันนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดี กาบบันไดข้างครับเป็นสีดำนะฮะก็จะดูแล้วหล่อสู้ตัว GR ไม่ได้ซึ่งอันนั้นเขาก็จะดูมีลูกเล่นมากกว่าแล้วก็หลังคานะฮะก็ตัวรถเป็นสีเดียวกันมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ด้านหลังครับล้อหลังก็ นะฮะใช้เบรกแบบ single pot แล้วก็ไม่ได้พ่นสีเหมือน GR นะฮะโดยรวมก็จะแตกต่างกันในเรื่องการตกแต่งแหละครับในเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ก็ถือว่าเยอะหลายรายการอยู่นะฮะด้านหลังฮะมาดูดีไซน์โดยรวมฮะกันชนนะฮะแชร์คล้ายคลึงกันมากครับในการดีไซน์ ไฟท้ายครับก็จะเป็นการดีไซน์ไฟท้ายเหมือนกันเลยครับเป็น LED ซึ่งวาดมาใหม่ไฟท้ายก็ดูมีอารมณ์ทรงคล้ายๆแคมรี่เหมือนกันนะส่วนเนี่ยครับไอตัวคาดการคิ้วกลางครับเป็นพ่นสีดำซึ่งผมมองว่าก็สวยนะแต่ถ้าเป็นตัว GR Sport นะครับตัว Legender ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนี่ประมาณนี้นะครับ ไล่มาดูภายในกันเลยดีกว่า ภายในครับเป็นการตกแต่งที่ดูเรียบหรูมากกว่าแล้วก็ลดความสปอร์ตลงไปชัดเจนนะครับตัวเบาะครับ ใช้เป็นหนัง PU นะฮะซึ่งก็ดูปกตินะฮะแล้วก็ไล่ด้วยตะเข็บสีขาวตัดสว่างขึ้นมานะฮะรวมไปถึงนะฮะตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะนี่ฮะ เช่นกันครับ8ทิศทางนะฮะ นี่เหมือนกันนะฮะส่วนพวงมาลัยนะฮะตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าใช้เกรดหนัง PU ที่แตกต่างกับตัว GR Sport ชัดนะครับตรงนี้ GR Sport จะเป็นแบบ Perforate แต่ตัวนี้จะเป็นหนังปกติหนัง PU ปกตินะครับแล้วเป็น Multifunction นะครับหน้าจอนะครับเหมือนกันนะฮะส่วนตัวจอ Infotainment เนี่ยจะแตกต่างนะฮะอันนี้หน้าจอน่าจะเล็กลงมากกว่าแต่แอร์เป็นแบบ2โซนนะฮะ นอกนั้นใกล้เคียงแต่ส่วนตรงนี้ฮะตรงโซนกลางเนี่ยจากเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะตอนนี้จะเป็นลายเหมือนเป็นปริ้นลายไม้เข้ามาแทนที่แล้วก็โหมดการขับขี่ครับ ลดลงนะครับจะมี Eco กับ Power เท่านั้นตัวนั้นจะมี3โหมดนะฮะแตกต่างกัน นั่นเองนะครับ โดยรวมผมว่า ก็จะแชร์ฟิสิกส์อะไรต่างๆ ใกล้เคียงกันหมดนะฮะนี่ฮะเบาะนั่งก็จะแตกต่างกันเรื่องของการใช้วัสดุนะฮะแต่เรื่องลูกเล่นอะไรต่างๆ ก็จะดูใกล้เคียงกัน ส่วน liners นะฮะ จะเป็นสีเทานวลๆนะฮะจะไม่เหมือนตัว GR Sport ซึ่งเป็นสีดำหมดเลย นั่นเองนะครับ โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์การใช้ อารมณ์การตกแต่งที่ดูแล้วเป็นรถเขาเรียกว่าครอบครัวมากกว่านั่นเอง สำหรับคนที่ชอบนะครับ แล้วก็เน้นการใช้งานและคุ้มค่ามันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ตัว Fortuner Leader เนี่ยผมว่าราคาโอเคนะฮะเริ่มต้นนะครับ Leader สำหรับตัวขับ2นะฮะก็จะมา1.3 ล้านกว่าๆแล้วก็ ไล่มารุ่น V ก็คือคันที่โชว์อยู่เนี่ยครับ1.4 ล้านกว่าๆแล้วก็จะมีรุ่นท็อปซึ่งก็ใกล้เคียงกับรุ่น V เหมือนกัน ออปชั่นเหมือนกันหมดเลย แต่แตกต่างที่ว่าได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็น1,500,000กว่าบาทนั่นเองนะฮะทั้ง 2 รุ่นที่เราวันนี้ที่ผมจะขอ preview นะฮะก็คือเน้นไปโฟกัสไปที่ตัว Fortuner Leader แล้วก็ Fortuner ตัว Legender GR Sport ก็จบกันไปนะครับกับการ Quick Preview ที่เรียกว่า Quick จริงๆนะฮะข้อมูลก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะถ้าขาดตกบกพร่องไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดตัวของเขาเรียกว่า PPV ยอดฮิตของตลาดประเทศไทยเรานะครับ The New Toyota Fortuner นะครับแต่คันที่ผม highly recommend ก็คือคันข้างหลังนะฮะก็คือตัว Top of the line ของเขาเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบความพิเศษความสปอร์ตต้องจัดครับ ด้วยราคาครับ 1,899,000 บาทนะครับโหถือว่าแพงแต่ให้อะไรคุ้มเยอะสำหรับคนที่ชอบอารมณ์มอเตอร์สปอร์ตแน่นอนฮะตอนนี้ Line GR เนี่ยเขาเรียกว่าครอบคลุมทุก segment ของ Toyota นะฮะคันนี้คันข้างหลังนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรียกอะดรีนาลีนความสปอร์ตให้แบรนด์ Toyota ด้วยเช่นกันส่วนตัวผมชอบนะ โอเคครับ ถ้ายังไงครับ เตรียมตัวกับเจอจากคันจริงๆเนี่ยที่ตามโชว์รูมใกล้บ้านท่านนะฮะแล้วก็สามารถสั่งจองได้เนี่ยผมว่าก็เตรียมพร้อมเลยนะฮะเพราะ Toyota นี่เขาจัดหนักจัดเต็มแล้วก็จัดมาให้ไวอยู่แล้วนะครับวันนี้ยังไงขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ติดตามด้วยนะครับว่าผมจะพาไปดูรถอะไรเจ๋งๆกันอีกก็รวมไปถึง test drive หนักหน่วงที่เราจะมาฝากแฟนๆเช่นเคยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ